สวัสดีครับผมดาบ ตำรวจการเจ้าที่สายตรวจประจำที่พักสายตรวจบ้านประยูน อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ ได้รับการสอบถามจากพี่ๆน้องๆและก็ผู้บังคับบัญชานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ทะเลบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับถึงสถานที่ท่องเที่ยวเส้นทาง และก็ที่พักนักท่องเที่ยวในเขตรับผิดชอบจึงมีแนวความคิดที่จะนำเสนอ วิดีโอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเส้นทาง และก็ที่พักนักท่องเที่ยวในเขตอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง มาเริ่มกันเลยครับ อำเภอบ้านฉาง สามารถเดินทางมาได้นะครับจากสาย332หรือสาย3สุขุมวิท มาจากเอกมัยมาจากกรุงเทพเลยครับสาย3สุขุมวิท332มาจากมอเตอร์เวย์หรือจะมาจากทางโคราชก็ได้นะครับมาตัดเข้าสาย332ลงสู่ทะเลบ้านฉางมีตามแผนที่ที่ดาบตำรวจการทำขึ้นมานะครับมี4เส้นทางคือสาย31ลงสู่ทะเลพลาเส้นนี้จะถึงทะเลพลาเลยครับถึงหาดพลาเลย อันนี้เส้น32จากโรตัสใหญ่ เข้าสู่หาดพลานี้ไม่ถึงหาดพลาครับ เกือบถึง เส้นนี้เป็นสาย33สาย33นะครับจากสี่แยกใหญ่ ตลาดบ้านฉางตลาดบ้านฉางมี2ตลาดครับคือตลาดเทพจินดาและก็ตลาดศูนย์การค้า อันนี้เป็นตลาดใหญ่บ้านฉางครับอันนี้เลี้ยวได้เลยครับสี่แยกไฟแดงบ้านฉางลงสู่หาดพยูนในนี้ถึงหาดพยูนเลยครับ ทั้ง4เส้นทางนะครับถนนทางสะดวกสบายเดินทางกันสะดวกสบายครับ เส้นทางที่4ครับสาย34ครับแผนที่ทำไม่ถึงนะครับ จากสี่แยกประชุมมิตรตัดลงหาดน้ำลิน อันนี้ถึงหาดน้ำลินเลยครับแต่เน้นๆนะครับสาย34เน้นๆเลย ต้องระมัดระวังในการเดินทางครับตรงแยกหาดน้ำลินใกล้จะถึงหาดน้ำลิน จะเป็นสี่แยก พอนักท่องเที่ยวจะถึงชายทะเลครับจิตใจก็ไปอยู่ที่ทะเลไม่ได้ระวังถนนหนทางไม่ได้ ระวังรถ ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเน้นๆเลยนะครับสี่แยกตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยเพราะว่านักท่องเที่ยว จิตใจไปอยู่ทะเลแล้วครับมองเห็นทะเลแล้วจุดนี้ก็ไม่ได้สนใจถนนหนทางแล้วก็รถ ที่วิ่งผ่านไปมาบนถนน อันนี้เป็น4เส้นทางนะครับสาย35เดี๋ยวจะแนะนำครับแล้วก็สาย36มาเริ่มเลยครับเส้นทางที่1สาย31 สาย 31 นี้เลี้ยวขวาไม่ได้นะครับต้องมายูเทิร์นตรงใต้สะพานกิโล 16 ตรงนี้เป็นทางรถไฟครับ ต้องมายูเทิร์นใต้สะพานประมาณ 20 เมตรแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายเข้า สาย 31 ตรงตลอดประมาณ 4-5 โลครับ ประมาณ 5 โลถึงหาดพลาเลยครับ ถนนหนทางวิ่งสะดวกสบาย อันนี้สาย 32 ครับสาย 32 นี้ตัด เข้าจาก สุขุมวิทตรงนี้จะเป็นโลตัสใหญ่ครับจะมี2โลตัสโลตัสใหญ่แล้วก็โลตัสเล็ก ตรงนี้เน้นครับเป็นโลตัสใหญ่ โลตัสใหญ่ต้องเลี้ยวยังเลี้ยวไม่ได้ครับต้องไปยูเทิร์น3แยกศูนย์การค้า ยูเทิร์นมาประมาณ 50 เมตรครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงตลอด ประมาณ 5-6 โลครับ จะถึงหาดพลายังไม่ถึงครับเกือบจะถึงหาดพลา อันนี้เป็นถนนสาย 32 ครับถนนสาย 33 เลี้ยวขวาจากสุขุมวิท อันนี้เลี้ยวขวาได้เลยครับดูสัญญาณไฟว่า สัญญาณนี้เลี้ยวก็เลี้ยวได้เลยไม่ต้องไปยูเทิร์นครับเป็นสี่แยกใหญ่ตลาดเทพจินดาสี่แยกใหญ่เลี้ยวขวา ลงหาดพยูนครับระยะทางประมาณ 6-7 โลครับ อันนี้ถึงหาดพยูนเลย ตรงนี้ก่อนถึงหาดพยูนประมาณ 100 เมตรจะเป็นที่ทำงานของดาบตำรวจการครับเป็นที่พักสายตรวจบ้านพยูน อันนี้เป็นสาย 33 ครับ สาย 34 แผนที่ไม่ถึงนะครับ จากสี่แยกประชุมมิตร ตัดลงหาดน้ำลิน ตรงนี้ให้ระวังระวังให้มากๆเลยครับ อันตราย ตัดลงนี้ถึงหาดน้ำลินเลยครับ ส่วนสาย 35 เป็นถนนเลาะชายฝั่งยังไม่เรียบนะครับแค่เลาะ สามารถวิ่งไปกลับได้ระหว่างหาดน้ำลิน แล้วก็มาเรื่อยๆมาถึงหาดพลาเลยครับ แล้วก็วิ่งกลับไปกลับมาได้ อันนี้เป็นถนนสาย 35 ครับ ถนนสาย 36 เป็นถนนตัดใหม่นะครับบุรพาพัฒน์บุรพาวิถีบุรพาพัฒน์นี่แหละจำไม่ค่อยได้ อันนี้เป็นปั๊มปตทครับปั๊มปตทใหญ่มี NGV ด้วย เป็น NGV ที่ไม่ใช่แนวท่อนะครับมีหมด ถ้าช่วงหมดก็ รอไม่ใช่แนวท่อครับปั๊ม NGV ตรงนี้ เลยปั๊มมานิดนึงเราจะมองเห็นถนนตรงขวามือครับแต่เราไม่สามารถเลี้ยวได้เพราะไม่มีทางเลี้ยวต้องไปยูเทิร์นกลับมาครับ ยูเทิร์นกลับมาประมาณ 20-30 เมตรครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าสาย 36 สาย 36 จะมาตัดกับสาย 32 ตรงนี้ครับ สามารถเลี้ยวลงสู่หาดพลาได้ แล้วก็มาตัดกับสาย 33 ตรงนี้ สามารถเลี้ยวลงหาดประยูนได้ อีกตรงหนึ่งครับมาตัดกับสาย 34 อันนี้ลงหาดน้ำรินได้ครับ ถ้าตรงไปตลอดนะครับ จะเข้า การนิคมทางมาบตาพุดออกสุขุมวิทก็ได้เข้าระยองได้ครับ ถนนเส้นนี้สาย 36 อันนี้เป็นถนนหนทางในเขตอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ สาย 35 ก็จะเป็น ถนนที่พัก จะมีที่พักนักท่องเที่ยวครับ เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ท จะตั้งอยู่บนถนนสาย 35 นะครับ นี้เป็นคลิปที่ 1 ครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ 2 ที่ 3 ตามมาเตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลไว้แล้ว เดี๋ยวจะมีคลิปที่ 2 ที่ 3 ตามมาจัดเต็มจัดหนักไปเลยครับ มาเที่ยวจังหวัดระยองจะได้สะดวกสบาย ดูคลิปดาบตำรวจการแล้วก็มาสะดวกสบายครับ จะแนะนำจัดหนักจัดเต็มไปเลย สำหรับคลิปที่ 1 ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ ขอสวัสดีครับ เขาบอกยังครับเท่าไหร่
พี่เอาอะไร
200ครับ
และแล้วเราก็พลิกโฉมวงการประกันสุขภาพได้สำเร็จ เจ็บป่วยเข้าได้ทุกโรงพยาบาลตรวจได้ไม่ต้องพกเงินหมอจ่ายทุกค่ารักษาและไม่จำกัดค่าห้องคุ้มครองโรคยอดฮิตเป็น2เท่า รับเงินชดเชยรายได้สูงสุดวันละ 1,200 บาท
ชอประชาตราแซ่ซ้องบัตรเครดิตสุขภาพใจป้ำจากไทยวิวัฒน์
โทรเลย 50 สายแรกของวันรับสิทธิ์คืนเงิน 1,000 บาท
02 200 7373
ใจป้ำจริงๆ
และนี่ไวระดับแชมป์ประจำจังหวัด เอกไวยาจุดช้างพาวเวอร์สูตรประสิทธิภาพ คุ้มครองด้วยตัวคุณเองยาจุดกระดูกช้างพาวเวอร์สูตรประสิทธิภาพไวกว่าที่คิดเหตุผลที่คุณเลือกใช้ WD40 มันใช้งานได้ดีจริง แล้ววันนี้ยาหล่อลื่นไม่ต้องฉีดของแม็กซ์ ใช่เยี่ยมครับ รายการ
ล้างมือหัวถนอม นี้
ใหม่โอโมพลัสลิควิดซอกซอนลึกถึงอณูเส้นแขนขา ให้พลังขาวคูณสอง พลังขาวคูณสองโดดเด่นสองเท่า โอโมพลัสลิควิดใหม่
เวลา38 นาทีนะครับเช้านี้นะครับ รายละเอียดในเช้านี้นะครับตามหน้าจอนะครับ
ไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย